รู้ไหมคะ ก่อนที่เราจะเล่น surfskate snakeboard skateboard ควรทำอะไรก่อน อยากรู้ ไปดูกันเลย
อ้าว แค่เขย่งปลายเท้าแค่นี้เหรอครับ
อ๋อ ไม่ใช่แค่นี้ค่ะ ยังมีอีกหลายท่า อย่าลืมกดติดตามก่อนดูนะคะ
ไป ช้าๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวข้ามครั้งหนึ่งพัก
การ warm up และ การเหยียดยืดกล้ามเนื้อมีประโยชน์มากมาย ช่วยผ่อนคลายอาการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นจากการออกกำลังกายและกับทุกๆกิจกรรม จากหนักให้เป็นเบา ใช้เวลาเพียงน้อยนิด แต่มีประโยชน์กับชีวิตมหาศาล อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องพีททำคลิปต่อด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ